ต่อไปเป็นเนื้อหาในเรื่องของสถิตินะครับ เป็นหัวข้อความถี่สัมพัทธ์และความถี่สะสมสัมพัทธ์นะครับ เรามาดูที่ ความถี่สัมพัทธ์ก่อน นะครับ หรือ relative frequency นะครับ ของอนุภาคชั้นใด ๆนะครับ คืออะไรครับ คืออะไร คืออัตราส่วนระหว่าง ความถี่ของอนุภาคชั้นนั้น กับผลรวมของความถี่ทั้งหมดนะครับ ความถี่ของอนุภาคชั้นนั้นก็คือ f ในชั้นที่เราจะหานะครับ แล้วไป อัตราส่วนก็คือไปหารกับ ผลรวมของความถี่ทั้งหมดก็คือ sigma f นะครับครูขอใช้คำว่า sigma f ก็ได้ ผลรวมของความถี่ทั้งหมด หรือตัว n นั่นเองก็คือจำนวนข้อมูลที่เขาให้มาทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นความถี่สัมพัทธ์คือเอาความถี่ของชั้นนั้นหารด้วย ผลรวมของความถี่ทั้งหมดหรือ sigma f นั่นเองนะครับ จากความหมายของความถี่สัมพัทธ์ที่เรียนเห็นตรงนี้นะครับ จะพบว่าความถี่สัมพัทธ์ของอนุภาคชั้นใดๆเนี่ย ก็คือจำนวนที่บอกให้เราทราบว่าความถี่ของ ชั้นนั้นนะครับ มีมากน้อยเพียงใดเมื่อเทียบกับผลรวมความถี่ทั้งหมดนะครับพูดง่ายๆถ้าเราเอา f ไปหา sigma f เนี่ยมันจะ ดูว่าค่านั้นมีค่ามากน้อยเพียงใด เมื่อเทียบกับผลรวมของความถี่นะครับ ต่อไปครับจำนวนที่เป็นความถี่สัมพัทธ์จะออกในรูปของเศษส่วนหรือทศนิยมก็ได้นะครับ ซึ่งนักเรียนจะติดในรูปเศษส่วนหรือทศนิยมก็ได้เพราะว่าเป็นการเอาความถี่มาหารด้วยผลรวมความถี่ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้านักเรียนต้องการตอบในรูปของร้อยละนะครับร้อยละก็คือ 100 ใช่ไหมครับเต็มร้อยของความถี่สัมพัทธ์นะครับ ซึ่งคำศัพท์ก็คือร้อยละของความถี่สัมพัทธ์นักเรียนก็เอาความถี่สัมพัทธ์เนี่ยคูณร้อยเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็นร้อยละนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหลักการที่ง่ายๆร้อยละมีคำว่าร้อยละนำหน้า ก็เอาคูณร้อยเข้าไปนะครับ และมีหมายเหตุตรงนี้ว่าถ้าเกิด นักเรียนเอาความถี่สัมพัทธ์เนี่ยมารวมกันให้หมด ก็จะกลายเป็นผลรวมของความถี่สัมพัทธ์เนี่ยจะกลายเป็น1นะครับ จะมี ผลรวมเป็น 1 แน่นอนนะครับ และผลรวมของร้อยละนะครับร้อยละก็คือเต็มร้อยใช่ไหมครับของความถี่สัมพัทธ์ถ้ารวมกันแล้วก็ต้องได้ร้อยพอดีนะครับ ก็จะมี ผลรวมเป็น 100นะครับ อันนี้คือข้อสังเกตหรือสิ่งที่เรียนต้องพิจารณาไปด้วยนะครับ ต่อไปครับมาดูตัวอย่างนะครับ จากตารางแจกแจงความถี่ที่เขาให้มาตรงนี้นะครับ จงหาความถี่สัมพัทธ์นะครับ และร้อยละความถี่สัมพัทธ์แสดงว่าโจทย์คราวนี้หา 2 อย่างนะครับ ก็คือความถี่สัมพัทธ์กับร้อยละความถี่สัมพัทธ์นะครับ เพราะฉะนั้นครูจะขอเพิ่มตารางเข้าไปนะครับ ครูจะขอเพิ่มไปอีกนะครับ2ช่องนะครับ2คอลัมน์นะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ เพิ่มไปอีก 2 คอลัมน์นะครับ เขียนยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวต้องมีการคูณร้อยนะครับเข้าไปนะครับนี่ก็ต่อตารางเพิ่มออกมานะครับ และตรงนี้ช่องที่1นะครับคอลัมน์ที่1คอลัมน์ที่1นะครับคอลัมน์ที่1นี่ครูขอใช้ครูขอหาความถี่สัมพัทธ์ละกัน นะครับ ความถี่ สัมพัทธ์ ช่องที่2ก็คือหาร้อยละนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาถามอันที่2ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ นะครับ เราจะทำตามสูตรที่เรา เรียนมาเมื่อกี้นะครับ ความถี่สัมพัทธ์มีสูตรว่าไงนะครับ ให้เอาความถี่ชั้นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นชั้นที่1เนี่ยคิดยังไงถ้าชั้นที่1เอา2หารด้วยนะครับ ความถี่ทั้งหมดนะครับผลรวมความถี่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรวม ความถี่ทั้งหมดก่อน ซึ่งครูขอใช้สัญลักษณ์ย่อคือ sigma f ละกัน sigma f เป็นเท่าไหร่นักเรียนลองบวกเลขนะครับ ซึ่งถ้าเรียนบวกเลขเนี่ยวิธีการบวกเนี่ยเราพยายามจับคู่เลขที่ลงท้ายด้วยหลักหน่วยลงท้ายที่0นะครับ เช่น 14บวก6ก็เป็น 20 นะครับ และจากนั้นเราก็เอาอะไรที่บวกกันได้แล้วลงท้ายด้วย0นะครับ ตัวนี้ 10 ก็ไม่ต้องบวกนะครับ ต่อไปนะครับ ก็นำการบวกเลขทั่วไปเลย เพราะว่ามีเลขไหนที่บวกกันแล้วลงท้ายที่0ทีเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนรวมกันทั้งหมดเนี่ยก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นผลรวมทั้งหมดเป็น 80 นะครับ เพราะฉะนั้นความถี่สัมพัทธ์ของอนุภาคชั้นที่ 1 ก็คือเอาความถี่ชั้นนั้นคือ 2 หารด้วยความถี่ทั้งหมด หรือผลรวมความถี่ทั้งหมดคือ 80 ซึ่งจะได้ออกมาเป็น 0.0250 นะครับ นะครับ อันนี้คือความถี่สัมพัทธ์ของชั้นที่ 1 เพื่อให้ ความรู้ต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าเราจะหาร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ของชั้นที่ 1 เราทำไงครับ ก็สูตรก็บอกแล้วชัดเจนว่าให้เอาความถี่สัมพัทธ์ที่ได้ก็คือ 0.0250 คูณอะไรเข้าไปเลยครับ คูณ 100 เข้าไป ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เลื่อนทศนิยมไป 2 ตำแหน่งก็ 2.50 นะครับ ก็จะมีร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ของชั้นที่ 1 เป็น 2.50 นะครับพูดง่ายๆเลื่อนทศนิยม 2 ตำแหน่งทุกครั้งเลยก็ได้นะครับ ชั้นต่อไปครับคิดยังไงครับ ชั้นนี้มีความถี่เป็น4นะก็นำ4เนี่ยมาหารด้วยเท่าไหร่ ความถี่ทั้งหมดก็คือผลรวมความถี่ทั้งหมดก็คือ 80 นะครับนักเรียนก็จะได้เป็น 0.0500 นะครับครูเขียน 4 ตำแหน่งแล้วกันนะครับ แล้วจากนั้นนักเรียนก็เอา 0.0500 เนี่ยคูณอะไรเข้าไป คูณ 100 เข้าไปใช่ไหมครับ ซึ่งนักเรียนก็จะได้ค่าออกมาเป็น 5.00 นะครับ เพราะฉะนั้นร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ชั้นนี้ตอบ 5.00 นะครับ และในทำนองเดียวกันชั้นอื่นๆ นักเรียนก็เอา 11 นะครับ ชั้นนี้ก็เอา 11 หาร 80 ซึ่งก็ได้ออกมาเป็น 0.1375 นะครับ คิดเป็นร้อยละความถี่ สัมพัทธ์ก็คือเอา 0.1375 เนี่ยคูณอะไรเข้าไป 100 นักเรียนก็จะได้เป็น 13.75 นะครับ 13.75 เลื่อนไป 2 ตำแหน่งนะครับ จาก 0.13 เป็น 13.75 เพราะฉะนั้นชั้นอื่นๆก็คิดในทำนองเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นชั้นที่ 4 นะครับ เอา 14 หารด้วย 80 ก็จะได้เป็น 0.1750 นะครับ ก็คิดเป็นร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ก็คือ 17.50 นะครับ 17.50 ชั้นถัดมาครับ 21 หารด้วย 80 ก็เป็น 0.2625 นะครับ แล้วจากนั้นคูณด้วย 100 ก็คือเป็นร้อยละก็เป็น 26.25 นะครับ 26.25 ชั้นถัดไปได้ 0.1500 แล้วก็พอทำเป็นร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ก็เป็น 15.00 ต่อไปครับชั้นรองสุดท้ายชั้น นี้นะครับก็ได้เป็น 0.1250 นะครับ แล้วก็ ร้อยละความถี่สัมพัทธ์ได้ 12.50 สุดท้ายครับชั้นสุดท้ายก็เอา 6 หารด้วย 80 อีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็น 0.0750 แล้วก็ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 7.50 นะครับ ซึ่งเมื่อกี้มีมาเหตุไว้ว่าผลรวมของความถี่สัมพัทธ์ใช่ไหมครับจะมีค่าเป็น 1 เสมอ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเอาช่องนี้นะครับคอลัมน์นี้ทั้งหมดเนี่ยรวมกันนักเรียนจะตอบเลย 1.000 นะครับ 4ตำแหน่งเลยนะครับ ก็จะมีผลรวมเป็น 1.000 นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ ชั้นตัวนี้เหมือนกันครับ ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์ก็เช่นเดียวกัน ถ้านักเรียนรวมกันเนี่ยนักเรียนจะได้ผลรวมเป็น 100 ก็คือตามจำนวนเต็มของมันคือร้อยละนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการหาความถี่สัมพัทธ์และร้อยละของความถี่สัมพัทธ์เมื่อเขากำหนดอันตรภาคชั้นและความถี่มาให้ครับ